สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาให้ความหมายนะคะในคลิปที่ เป็นทำกันมาต่อเนื่องนะคะก็คือคนที่คบคิดอย่างไรกับเราวันนี้จะเป็นไพ่มหาดเล็กถ้วยนะคะโดยส่วนใหญ่ไพ่มหาดเล็กถ้วยเนี่ยคนที่ติดตามนะคะดูคลิปกันเป็นประจำก็จะทราบว่าโดยส่วนใหญ่ครูจะให้ความหมายว่าไพ่มหาดเล็กถ้วยเนี่ย จะเป็นในกรณีตรงที่ว่าเหมือนกับว่าคนโสดอ่ะก็เหมือนกับจะอายๆไม่กล้าไปจีบเขาหรือเหมือนกับเราเฝ้าดูอยู่เหมือนกับเขาเป็นไอดอลแต่ในกรณีการคบกันล่ะถ้าเกิดว่าคนมาถามว่า คนที่คบคิดอย่างไรกับเรานั่นก็คือหมายถึงว่าเราคุยกันแล้วเราชอบพอกันแล้วหรือเราอาจจะเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วแล้วเขาได้ไพ่ มหาดเล็กเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันแปลได้หลายกรณีมากเลยนะคะในกรณีแรกนะคะเอ่อมันหมายถึงว่า ในคนที่แบบบางทีใช้ชีวิตคู่กันมาอย่างเงี้ย การที่ได้ไพ่อย่างเงี้ยมันหมายถึงว่า บางทีเขาคิดเรื่องเด็กก็คือหมายถึงว่าคิดในแง่ตรงที่แบบว่าอยากจะมีบุตรนั่นเองนะคะเคยเจอบ่อยๆเอ่อในลูกค้าที่มาดูอย่างเงี้ย เขาก็ เหมือนกับว่าอยู่กันมาสักระยะหนึ่งแล้วใช้ชีวิตคู่กันมาสักระยะหนึ่งแล้วขึ้นไพ่เด็กเนี่ย มันก็จะแปลในกรณีตรงที่ว่าเหมือนกับอยากจะมีโซ่ทองคล้องใจอยากจะเป็นครอบครัวกันก็จะขึ้นแบบนี้คือดังนั้นเนี่ยบางทีการได้ไพ่มหาดเล็กเกิดขึ้นเนี่ยไพ่มหาดเล็กถ้วยอย่างเงี้ยนะคะคือต้องดูไพ่รอบข้างว่ามีไพ่ในลักษณะตรงที่ว่าอยากมีบุตรเกิดขึ้นหรือเปล่า อีกกรณีหนึ่งนะคะคนที่คบคิดยังไงกับเรามีการถอยห่าง นั่นก็คือหมายถึงว่าเขาอยากจะถอยมาอยู่กับ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องดังนั้นต้องดูว่าในเรื่องตรงครอบครัวของเขาตอนช่วงนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดว่าขึ้นไพ่นี้แล้วครอบครัวเขามีปัญหาบางทีเขาก็ เหมือนกับว่าอยากจะไปใช้เวลากับครอบครัวก่อนอย่างเช่นคนในบ้านป่วยหรือแบบมีปัญหาต้องเคลียร์มันก็จะทำให้ว่าเขาไปใช้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็อยากจะอยู่นิ่งๆคนเดียวอะไรอย่างนี้สักระยะหนึ่งพอตัวเองมีความรู้สึกว่าอารมณ์ทั้งกายทั้งใจเพียบพร้อมแล้วอย่างเงี้ยก็ถึงค่อยกลับมาหาเราก็มีนะคะมันก็จะเป็นในกรณีนี้ได้ส่วนอีกกรณีหนึ่งนี่คือหมายถึงแบบอยากจะขออยู่คนเดียวสักระยะหนึ่งเพื่อทบทวนความสัมพันธ์อันนี้ก็จะเป็น worst case นะคะแต่ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีใดเนี่ยมันต้องดูไพ่รอบข้างจริงๆนะคะเป็นเพราะว่า ไพ่มหาดเล็กถ้วยเป็นไพ่ที่เอ่อมันมันอ่านอ่านยากนะไพ่บุคคลเนี่ยเป็นไพ่ที่อ่านยากซึ่งก็เคยมีนักเรียนเนี่ย บอกว่าครู เราเปิดเคสกันเถอะ เปิดเคสเปิดคอร์สสำหรับการอ่านไพ่บุคคลโดยเฉพาะคือในตอนนั้นน่ะก็มีการเปิดเคสไปก็เปิดเคสแล้วก็เปิดคอร์สด้วยนะคะตอนหาเคสเนี่ยก็หาสนุกเหมือนกันเป็นเพราะว่า มันจะมีเคสที่แบบ บางทีขึ้นไพ่บุคคลมาพวกไพ่บุคคลทั้งสี่มันก็จะรวมเป็นประมาณสี่ สี่ สิบหก สิบหกใบใช่ไหมคะ เออมันแทรกอยู่คือลูกศิษย์บางคนอะ ส่งเคสเข้ามาเป็นไพ่บุคคลหมดเลยมหาดเล็กไม้ราชินีถ้วยราชินีเหรียญราชาดาบอะไรอย่างเงี้ยลูกศิษย์บอกถามเรื่องเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่านไม่เป็นเลยคือยอมรับจริงๆว่าไพ่บุคคลเป็นไพ่ที่อ่านยาก ถามบอกว่ามันจะบอกแค่เรื่องบุคคลอย่างเดียวหรือเปล่ามันก็ไม่ได้บอกเพื่อเรื่องบุคคลอย่างเดียวนะคะมันก็บอกสถานการณ์ด้วยแต่โดยส่วนใหญ่จะอ่านยากถ้าในขั้นสูงเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับไพ่บุคคลน่ะมันจะมีดาวมีราศีอยู่ด้วยซึ่งก็จะต้องทำการเวทน้ำหนักว่าเวลาซึ่งแบบไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วอย่างไพ่บุคคลอย่างเงี้ยถ้าเกิดในตำราของ อาจารย์อลิสแตร์คราวอี้เนี่ยก็จะ มีราศีอีกสามราศีอยู่ในนั้นดังนั้นวิธีการอ่านต้องทำการเวทน้ำหนักไป ต้องทำการเวทน้ำหนักไปว่ามันไปมันไปมันน้ำหนักของอีสามราศีที่อยู่ในไพ่มหาดเล็กถ้วยอ่ะ ราศีอ่ะมันไปอยู่ในน้ำหนัก อีกสามใบที่เหลือยังไงในกรณีเปิดสี่ใบนะถึงบอกว่าเอ่ออย่าเปิดใบเดียวโดยส่วนใหญ่อ่ะคือเปิดได้ไหมเปิดได้แต่มันมันกระจายอะค่ะคือบางทีพวกไพ่มหาดเล็กเอ่อไพ่ต้องบอกไพ่บุคคลเนี่ยมันต้องทำการเวทน้ำหนักไปว่าอีกสามใบที่เหลือมันไปอยู่ในราศีอะไรหรือมันไปอยู่ในธาตุอะไรดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้อ่านง่ายขึ้นแต่ที่ให้มาเนี่ยคือเป็นความหมายคร่าวๆที่ครูเจอมาทีนี้มาที่ไพ่หัวกลับ พอไพ่หัวกลับนะคะอันนี้ละง่ายเลย เป็นเพราะว่าใช้สำนวนของเวลาเราขับรถเวลาเราขับรถไปตามมอเตอร์เวย์หรือไปในทางหลวงหรือไปอะไรก็แล้วแต่เราจะเจอรถบรรทุกหรือรถตู้คอนเทนเนอร์อะไรก็แล้วแต่บางทีเขาจะมีคำคมเก๋ๆใช่ไหมคะคือครูก็เลยได้มาว่า ดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้ไอ้ตรงเนี้ยไพ่มหาดเล็กถ้วยหัวกลับดีชั่วรู้หมดอดไม่ได้คือดังนั้นถ้าเป็นในกรณีนี้คืออะไรคะคือหมายถึงว่าเขาก็รู้แหละว่าเขาทำเรื่องไม่ดีกับเราแต่เขาอดใจไม่ได้ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องอะไรคะแสดงว่ามีมือที่สามง่ายเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าหัวกลับนี่ อ่านยากนิดนึงนะคะแต่ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นสมาชิกช่องนะคะอีกทั้งมีการกดไลค์คลิปด้วยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่เป็นสมาชิกกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็สมาชิกทุกคนที่ให้กำลังใจมาครูก็ขอขอบคุณมากนะคะทีนี้ก็จะจะทำการ อัดคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ